เรื่อง ตำนานพญานาคแห่งสายน้ำ ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมฝั่งแม่น้ำโขงที่โอบล้อมด้วยภูเขา และป่าไม้เขียวขจี มีตำนานเก่าแก่ที่เล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคนเกี่ยวกับพญานาค ผู้ปกปักรักษาสายน้ำ และคอยดูแลผู้คนที่ดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขริมฝั่งน้ำแห่งนี้ ชาวบ้านเชื่อว่าในแม่น้ำลึกมีถ้ำพญานาคซ่อนอยู่ และทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง จะมีแสงสว่างเรืองรองลอยขึ้นมาจากกลางแม่น้ำ เป็นสัญญาณของการคุ้มครองจากพญานาคผู้ศักดิ์สิทธิ์ การ ชายหนุ่มผู้ซื่อสัตย์และกล้าหาญ เขาเติบโตมาในหมู่บ้านนี้โดยมีความฝันอยากค้นพบความจริงเกี่ยวกับตำนานพญานาค เพราะตั้งแต่เด็กเขามักฝันเห็นงูใหญ่สีทองในแม่น้ำ และได้ยินเสียงกระซิบเรียกหาเขาในความฝันเสมอ แม้ชาวบ้านจะเตือนว่าอย่าเข้าใกล้แม่น้ำในยามค่ำคืน แต่การก็ไม่อาจต้านทานความสงสัยในใจของตัวเองได้ คืนหนึ่ง ขณะที่การนั่งอยู่ริมน้ำ เขาสังเกตเห็นแสงสว่างเรืองรองลอยขึ้นมาจากกลางแม่น้ำเหมือนในตำนาน แต่ครั้งนี้แสงนั้นไม่ได้หายไปเหมือนทุกครั้ง กลับลอยเข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆ จนเผยให้เห็นรูปร่างของงูใหญ่สีทองดวงตาสีแดงเพลิง การรู้ทันทีว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือพญานาคในตำนาน พญานาคเอ่ยเสียงนุ่มลึก การเจ้าเป็นผู้ถูกเลือก ข้ารอเจ้าอยู่นานหลายร้อยปี การตกใจและตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน ท่านคือพญานาคที่ชาวบ้านพูดถึงหรือไม่ ทำไมข้าถึงถูกเลือก พญานาคยิ้มเล็กน้อยก่อนตอบ เจ้ามีสายเลือดแห่งคำสาบานเก่าแก่ที่เชื่อมโยงกับข้า แต่หากเจ้าต้องการรู้ความจริง เจ้าต้องกล้าเดินทางสู่ถ้ำลึกใต้สายน้ำนี้ การลังเลแต่ในที่สุดก็ตัดสินใจรับคำท้าของพญานาค เขากระโดดลงสู่แม่น้ำลึกโดยไม่หันหลังกลับ และพบว่าตัวเองถูกพาเข้าสู่โลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ใต้น้ำเต็มไปด้วยแสงสีทอง และสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ดูงดงามแต่แฝงไปด้วยความลึกลับ การรู้สึกเหมือนลอยอยู่ในความฝัน เขาเห็นร่างของพญานาคสีทองนำทางเขาไปในสายน้ำที่เต็มไปด้วยแสงสว่างระยิบระยับ ด้านล่างคือหินแก้วที่สะท้อนแสงสีรุ้ง ส่วนรอบๆมีฝูงปลาขนาดเล็กว่ายวนเหมือนเต้นรำต้อนรับเขา ที่นี่คือโลกของพวกเรา พญานาคเอ่ยเสียงนุ่มลึก เจ้าจะได้เห็นความจริงที่คนในโลกมนุษย์ไม่เคยรู้มาก่อน พญานาคนำการเข้าสู่ประตูหินขนาดมหึมา มันมีลวดลายสลักเป็นรูปงูที่พันเกี่ยวกับดอกบัว ดวงตาของงูเปล่งแสงสีแดงวาววับ เมื่อพญานาคแตะที่ประตู มันเปิดออกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นถ้ำขนาดใหญ่ และสายน้ำที่ไหลราวกับเป็นทางเดินสู่ใจกลางของโลก การมองไปรอบๆ ด้วยความตื่นตาตื่นใจ เขาเอ่ยถามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัย ที่นี่คือที่ใดกันแน่ และเหตุใดข้าถึงมีสายเลือดที่ท่านพูดถึง พญานาคนิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบ เจ้าคือผู้สืบสายเลือดจากคำสาบานระหว่างมนุษย์กับพญานาคเมื่อหลายร้อยปีก่อน บรรพบุรุษของเจ้าเคยช่วยเหลือพญานาค และได้รับคำสัญญาจากข้าว่าจะปกป้องลูกหลานของเขาจากอันตราย แต่สายเลือดนี้ไม่ได้สืบทอดเพียงแค่คำปกป้อง มันยังมาพร้อมกับภารกิจที่เจ้าต้องแบกรับ คำพูดของพญานาคทำให้การรู้สึกทั้งทึ่งและสับสน ภารกิจอะไรหรือ ทำไมข้าถึงไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย พญานาคจ้องลึกเข้ามาในดวงตาของการ ภารกิจของเจ้าคือการปกป้องดินแดนนี้จากผู้ที่ต้องการทำลายสมดุลระหว่างโลกมนุษย์ และโลกของพญานาค มีพลังชั่วร้ายที่ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และมันต้องการครอบครองสายน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ เจ้าคือผู้เดียวที่สามารถหยุดมันได้ การยังคงรู้สึกไม่แน่ใจ แต่ข้าเป็นเพียงคนธรรมดา จะต่อกรกับพลังชั่วร้ายได้อย่างไร พญานาคยิ้มเล็กน้อยก่อนกล่าว เจ้ามีบางสิ่งที่พิเศษอยู่ในตัว แต่เจ้าต้องค้นหามันด้วยตัวเอง และข้าจะช่วยนำทางเจ้า ทันใดนั้น เสียงคำรามดังสนั่นหวั่นไหวก็ดังขึ้นจากส่วนลึกของถ้ำ การหันไปมองด้วยความตกใจ เสียงอะไรนะ พญานาคตอบด้วยน้ำเสียงจริงจัง มันคือสิ่งที่ข้ากล่าวถึง เจ้าต้องเริ่มต้นการฝึกฝนตั้งแต่บัดนี้ ก่อนที่มันจะทำลายทุกสิ่ง การรู้สึกถึงความกดดันที่เริ่มถาโถมเข้ามา แต่ลึกๆ เขาก็รู้ว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่น เขาจำเป็นต้องรับภารกิจนี้ แม้จะยังไม่เข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก็ตาม เสียงคำรามสะท้อนจากส่วนลึกของถ้ำทำให้การต้องหันกลับไปมอง แม้หัวใจจะเต้นรัวด้วยความหวาดหวั่น แต่เขารู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของภารกิจที่เขาไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ พญานาคสีทองเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า เวลาของเจ้ามีน้อยกว่าที่คิด เราจะเริ่มการฝึกฝนทันที การพยักหน้าแม้จะยังมีคำถามมากมายในใจ พญานาคพาเขาไปยังห้องหนึ่งในถ้ำ ซึ่งเต็มไปด้วยสัญลักษณ์โบราณที่เรืองแสงลึกลับ กำแพงถ้ำถูกสลักด้วยภาพของพญานาคหลากสีที่ดูเหมือนมีชีวิต การฝึกของเจ้าจะเริ่มจากการเชื่อมโยงพลังของธรรมชาติกับตัวเจ้า พญานาคเอ่ยพลางเลื่อนลำตัวไปยังวงแหวนหินที่ตั้งอยู่ตรงกลางห้อง ที่นี่คือวงแหวนแห่งพลัง เจ้าจะต้องเรียนรู้ที่จะสัมผัสและควบคุมพลังที่อยู่รอบตัว การยืนตรงกลางวงแหวนตามคำบอกของพญานาค เขาหลับตาลงเมื่อถูกขอให้จดจ่อกับความรู้สึก เจ้าต้องฟังเสียงของสายน้ำ เสียงของลม และการเต้นของแผ่นดิน ทุกสิ่งมีพลังและจิตวิญญาณของมัน เจ้าจะต้องเปิดใจและรับรู้ถึงพลังเหล่านั้น พญานาคกล่าว เมื่อการหลับตา เขารู้สึกถึงความเย็นของพื้นหินใต้ฝ่าเท้า และเสียงหยดน้ำที่ตกกระทบหินในจังหวะที่สม่ำเสมอ จากนั้น ความรู้สึกแปลกประหลาดก็เริ่มเข้ามา มันเหมือนกับสายน้ำกำลังไหลเวียนผ่านร่างกายของเขา เขารู้สึกถึงการเต้นของหัวใจที่สอดคล้องกับจังหวะธรรมชาติรอบตัว ดีมาก พญานาคชมเชยด้วยน้ำเสียงพอใจ เจ้ามีพลังที่แฝงอยู่ในตัวมานาน แต่เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะใช้มันเพื่อปกป้อง ไม่ใช่ทำลาย ทันใดนั้น แสงสีฟ้าสว่างวาบขึ้นจากวงแหวนหิน การลืมตาและมองไปรอบๆ ด้วยความตื่นเต้น พลังงานที่เขาสัมผัสได้ทำให้เขารู้สึกแข็งแกร่งขึ้น แต่ยังคงรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงเหมือนพลังนี้ยังต้องการการควบคุม พญานาคขยับเข้ามาใกล้และกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง เจ้าได้สัมผัสกับพลังแห่งธรรมชาติแล้ว แต่เจ้าต้องเรียนรู้การต่อสู้ เพราะพลังนี้จะไร้ความหมายหากเจ้าไม่สามารถปกป้องตัวเองและผู้อื่นได้ พญานาคพาการไปยังอีกส่วนของถ้ำซึ่งกว้างขวางและมีเสาหินขนาดใหญ่ตั้งเรียงราย พญานาคกล่าวว่า ที่นี่คือสนามฝึก เจ้าจะต้องเผชิญกับการทดสอบที่จะวัดความกล้าและความสามารถของเจ้า การสูดหายใจลึก เขารู้ว่าการฝึกฝนครั้งนี้ไม่ง่าย แต่เขาก็พร้อมจะเผชิญกับมัน ในขณะที่เสียงคำรามจากส่วนลึกของถ้ำดังขึ้นอีกครั้ง มันเหมือนเป็นการเตือนว่าภัยร้ายกำลังใกล้เข้ามา สนามฝึกในถ้ำที่การยืนอยู่นั้นกว้างขวางและลึกลับ เสาหินขนาดมหึมาที่ตั้งเรียงรายดูเหมือนเป็นพยานแห่งกาลเวลา พญานาคสีทองเลื้อยอย่างสง่างามไปยังเสากลางสนาม ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงทรงอำนาจว่า การนี่คือการทดสอบครั้งสำคัญ เงามืดในใจเจ้าจะเผยออกมา และเจ้าต้องเอาชนะมันด้วยพลังใจและความกล้า การมองไปรอบๆ ด้วยความระแวงก่อนจะถาม เงามืดในใจ มันคืออะไร มันคือความกลัว ความสงสัย และความลังเลที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเจ้า เงามืดเหล่านี้จะปรากฏในรูปลักษณ์ที่แตกต่างกัน และมันจะพยายามล่อลวงเจ้าไปสู่ความอ่อนแอ พญานาคตอบ ทันใดนั้น เสียงลมหวีดหวิวดังขึ้น การรู้สึกถึงแรงกดดันที่มหาศาลเหมือนถูกโอบล้อมด้วยความมืด เสาหินรอบตัวเขาเริ่มสั่นไหว และเงาร่างหนึ่งค่อยๆ ปรากฏขึ้นจากเงามืด มันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความเกลียดชังและแววตาที่ไร้ชีวิต เจ้าคิดว่าจะรอดพ้นจากคำสาปนี้ได้หรือ เงาร่างนั้นพูดขึ้นด้วยเสียงเยือกเย็น เจ้าไม่มีวันแข็งแกร่งพอที่จะปกป้องสิ่งใด สิ่งที่เจ้าทำมีแต่จะนำความพินาศมาให้ตัวเองและผู้อื่น คำพูดนั้นเหมือนมีเข็มแหลมแทงลึกลงในใจของการ เขารู้สึกถึงความกลัวที่ปะทุขึ้นมา แต่แล้วคำพูดของพญานาคก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขา จงจำไว้ความกลัวเป็นเพียงภาพลวงตา เจ้าต้องเชื่อในตัวเองและยืนหยัด การสูดหายใจลึก พยายามรวบรวมสติและเอ่ยออกมาด้วยเสียงที่หนักแน่นว่า ไม่ว่าข้าจะอ่อนแอเพียงใด แต่ข้าจะไม่ยอมให้ความกลัวควบคุมชีวิตของข้า เงามืดยิ้มเยาะก่อนจะพุ่งเข้ามาหาเขาด้วยความเร็ว การยกมือขึ้นป้องกัน แต่ทันใดนั้น วงแหวนแห่งพลังที่เขาเคยฝึกฝนก็สว่างขึ้น พลังงานจากธรรมชาติรอบตัวเขารวมตัวกันเป็นแสงสว่างสีฟ้าที่ปล่อยออกมา เงามืดหยุดชะงักและส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด เจ้าทำได้ดีมากการ เสียงพญานาคดังขึ้นพร้อมกับร่างของเงามืดที่ค่อยๆเลือนหายไป การเผชิญหน้ากับความกลัวครั้งนี้เป็นเพียงก้าวแรก เจ้าจะต้องเรียนรู้และเตรียมพร้อมสำหรับศัตรูที่แท้จริงซึ่งอยู่ข้างหน้า การทรุดตัวลงนั่ง หัวใจยังเต้นแรงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เขาก็รู้สึกถึงพลังใหม่ในตัวเอง เขาเงยหน้ามองพญานาคและกล่าวว่า ข้าพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อไป ไม่ว่ามันจะยากเพียงใด พญานาคยิ้มบางๆและเอ่ยว่า เจ้ามีหัวใจที่กล้าแกร่ง การเส้นทางของเจ้ายังอีกยาวไกล และเจ้ายังต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบที่ยากยิ่งกว่านี้ หลังจากการเผชิญหน้ากับเงามืด การใช้เวลาหลายวันฝึกฝนพลังที่ได้รับมา เขารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง ราวกับพลังนั้นได้ขยายหัวใจให้กล้าแกร่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่ยากลำบาก การเสียงของพญานาคสีทองดังขึ้นขณะที่มันเลื้อยเข้ามาหาเขาในห้องฝึก เจ้าพร้อมแล้วสำหรับบททดสอบถัดไป ศัตรูของเจ้ากำลังรออยู่ ศัตรู การถามด้วยความสงสัย ใครกัน พญานาคนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงจริงจัง เขาคือผู้ที่เจ้าคุ้นเคย ศัตรูจากอดีตที่ยังคงหลอกหลอนจิตใจของเจ้า ทันใดนั้น แสงวูบวาบปรากฏขึ้นในอากาศ และมิติรอบตัวการก็เปลี่ยนไป เขาพบว่าตัวเองยืนอยู่ในป่าที่เขารู้จักดี ป่าเดียวกับที่เขาเคยสูญเสียพ่อแม่เมื่อยังเด็ก เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นจากระยะไกล และเมื่อเขาหันไป เขาเห็นร่างของชายคนหนึ่งในชุดนักล่ากำลังเดินตรงมาหา ไอ้เด็กนั่นเอง ชายคนนั้นพูดด้วยเสียงเย้ยหยัน ข้าจำเจ้าได้เจ้าคือเด็กที่ข้าทิ้งไว้ในป่า หัวใจของการเต้นแรง ความโกรธและความเจ็บปวดจากอดีตที่เขาพยายามซ่อนมาตลอดพลุ่งพล่านขึ้นมา เขาจำได้ว่าชายคนนี้คือหัวหน้านักล่าที่เคยทรยศครอบครัวของเขา ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำร้ายใครอีก การตะโกนด้วยความโกรธ แต่ชายคนนั้นเพียงหัวเราะ งั้นก็มาลองดู ชายคนนั้นพุ่งเข้าหาเขาอย่างรวดเร็ว ร่างของเขาเปล่งประกายสีดำจากพลังบางอย่าง การยกมือขึ้นสร้างวงแหวนพลังที่เขาฝึกฝนมา แสงสีฟ้าสว่างวาบชนเข้ากับพลังมืดของศัตรู เสียงระเบิดดังสนั่นป่า การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด การต้องใช้ทุกความสามารถที่มี แต่เขากลับพบว่าความโกรธในใจเริ่มครอบงำตัวเขา พญานาคปรากฏตัวขึ้นในมิติ และกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า จงจำไว้การความโกรธเป็นดาบสองคม มันอาจทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้น แต่ก็อาจทำลายเจ้าด้วย การสูดหายใจลึก พยายามควบคุมสติและเปลี่ยนพลังของความโกรธให้เป็นความมุ่งมั่น เขามองหน้าชายตรงหน้าและพูดว่า ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าหลอกหลอนข้าอีก ด้วยพลังทั้งหมดที่เขารวบรวม การปลดปล่อยคลื่นพลังแสงบริสุทธิ์ออกมา ชายคนนั้นถูกแรงกระแทกจนกระเด็นและค่อยๆ สลายไปกับความมืด เมื่อการต่อสู้จบลง การทรุดตัวลงด้วยความเหนื่อยล้า พญานาคเลื้อยเข้ามาใกล้และกล่าวว่า เจ้าทำได้ดีศัตรูในจิตใจของเจ้าได้ถูกกำจัดไปหนึ่ง แต่เส้นทางยังอีกยาวไกล การเงยหน้าขึ้นมองพญานาค ดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่น ข้าจะเดินหน้าต่อ ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไร หลังจากการเผชิญหน้ากับศัตรูจากอดีต การยังคงครุ่นคิดถึงคำพูดของพญานาค ที่กล่าวถึงเส้นทางข้างหน้าซึ่งเต็มไปด้วยบททดสอบอีกมากมาย เช้าวันใหม่มาถึง พญานาคสีทองปรากฏตัวต่อหน้าเขาอีกครั้ง พร้อมข่าวที่ทำให้การต้องตื่นเต้นและหวั่นวิตกในเวลาเดียวกัน การถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะได้รู้ความจริงเกี่ยวกับชาติกำเนิดของเจ้า พญานาคเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ความจริง การถามอย่างสงสัย ท่านหมายความว่าอย่างไร พญานาคเลื้อยเข้ามาใกล้และมองลึกเข้าไปในดวงตาของการก่อนกล่าวว่า ในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีวิหารโบราณซึ่งซ่อนอยู่วิหารนั้นคือสถานที่ที่ชะตากรรมของเจ้าถูกเขียนขึ้น และมันจะเปิดเผยทุกอย่างที่เจ้าควรรู้ หากเจ้าเดินทางไปถึง การรู้สึกถึงแรงกระตุ้นในหัวใจ แม้ว่าเขาจะไม่รู้แน่ชัดว่าความจริงที่ซ่อนอยู่จะนำพาเขาไปสู่หนทางใด แต่เขาก็ตัดสินใจเดินหน้าต่อ การเดินทางสู่วิหารโบราณไม่ใช่เรื่องง่าย เส้นทางเต็มไปด้วยอุปสรรคทั้งป่าทึบ หนองน้ำที่ลึกลับ และสัตว์ร้ายที่เฝ้าดินแดนลึกลับนี้ การใช้พลังที่เขาได้รับจากพญานาคในการเอาตัวรอดจากอันตรายทั้งหลาย แต่ละก้าวที่เขาก้าวเดินเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น จนกระทั่งเขาไปถึงเนินเขาสูงชัน ซึ่งบนยอดมีวิหารโบราณตั้งตระหง่านอยู่ การรู้สึกถึงพลังที่แผ่ออกมาจากวิหารนั้น ราวกับมันกำลังเรียกหาเขา เมื่อเข้าสู่ภายในวิหาร การพบกับภาพแกะสลัก และสัญลักษณ์มากมายที่ผนัง บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัด แต่แฝงไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เขาเดินลึกเข้าไปจนถึงห้องโถงใหญ่ ที่ซึ่งแท่นศิลากลางห้องมีแสงสีทองส่องประกาย เจ้ามาถึงแล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้นจากความว่างเปล่า การหันไปมองและพบกับร่างเงาลึกลับที่ปรากฏตัวขึ้น มันคือพญานาคตนหนึ่ง แต่เป็นสีดำสนิทดวงตาของมันเปล่งประกายด้วยแสงสีแดง ข้าคือผู้พิทักษ์แห่งวิหารนี้ พญานาคสีดำกล่าว เจ้าต้องพิสูจน์ตัวเองหากเจ้าต้องการรู้ความจริง ข้าพร้อม การตอบโดยไม่ลังเล ทันใดนั้น พญานาคสีดำพ่นพลังออกมา ก่อให้เกิดภาพหลอนและเหตุการณ์ในอดีตของการที่เขาไม่เคยลืม ทั้งการสูญเสียพ่อแม่ การต้องเติบโตอย่างโดดเดี่ยว และความเจ็บปวดที่เขาเผชิญมาตลอดชีวิต การต้องต่อสู้กับความกลัวและความเจ็บปวดในจิตใจของตนเอง เขาเริ่มตระหนักว่าการพิสูจน์ตัวเองไม่ใช่การต่อสู้กับพญานาคสีดำ แต่คือการเผชิญหน้ากับจิตใจของตัวเอง และยอมรับอดีตที่เคยพยายามหลีกหนี เมื่อเขายอมรับทุกอย่างได้ แสงสีทองสว่างวาบขึ้นทั่วห้องโถง พญานาคสีดำจางหายไป ทิ้งไว้เพียงคำพูดว่า เจ้าผ่านบททดสอบ ไปที่แท่นศิลา แล้วเจ้าจะรู้ความจริง การเดินไปยังแท่นศิลาและวางมือบนพื้นผิวที่เย็นเฉียบ ทันใดนั้น ภาพนิมิตปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา มันคือภาพของพญานาคสีทองและชายคนหนึ่งที่หน้าตาคล้ายกันอย่างน่าประหลาด พวกเขากำลังต่อสู้กับศัตรูที่ทรงพลังอย่างเกินจินตนาการ เจ้าคือสายเลือดของพญานาค เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของเขา ชะตากรรมของเจ้าคือการปกป้องสมดุลแห่งโลก และเผชิญหน้ากับศัตรูที่กำลังจะกลับมา การตกตะลึงกับความจริงที่ได้รับรู้ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกถึงภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่รอเขาอยู่ หลังจากที่การได้รับรู้ความจริงเกี่ยวกับชาติกำเนิดของเขาและชะตากรรมที่ต้องเผชิญ เขาออกจากวิหารโบราณพร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แม้จะมีคำถามมากมายในใจเกี่ยวกับศัตรูและภารกิจที่เขาจะต้องทำ แต่การรู้ว่าเขาไม่อาจหันหลังกลับได้อีกแล้ว เมื่อการออกมาจากวิหาร พญานาคสีทองปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งพร้อมกับพญานาคสีดำที่เคยเป็นผู้พิทักษ์วิหาร ทั้งสองตัวเปล่งรัศมีที่ตัดกัน แต่กลับให้ความรู้สึกถึงความกลมเกลียว การพญานาคสีทองเอ่ย เจ้าได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเหมาะสม เราจะร่วมเดินทางไปกับเจ้าเพื่อเตรียมตัวเผชิญหน้ากับศัตรูที่รออยู่ การพยักหน้า และเมื่อเขาก้าวออกมาจากวิหารได้ไม่นาน ท้องฟ้าที่เคยแจ่มใสกลับมืดครึ้มทันที พายุลมแรงพัดกระหน่ำ และเสียงคำรามดังก้องจากฟากฟ้า มันเริ่มขึ้นแล้ว พญานาคสีดำกล่าวพร้อมมองไปยังขอบฟ้าที่ไกลออกไป พวกมันกำลังมา ระหว่างทางกลับหมู่บ้าน การได้ฝึกฝนการควบคุมพลังของเขาภายใต้คำแนะนำของพญานาคทั้งสอง การฝึกไม่ใช่เรื่องง่าย พลังของพญานาคในตัวเขายังไม่เสถียรและบางครั้งก็เกือบจะหลุดการควบคุม แต่ด้วยความมุ่งมั่น เขาค่อยๆเข้าใจและใช้มันได้ดีขึ้น เมื่อถึงหมู่บ้าน การพบว่ามันถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาและความเงียบงันที่น่าขนลุก ไม่มีเสียงของผู้คนหรือสัตว์เลี้ยงใดๆ นี่ไม่ใช่เรื่องปกติ การกระซิบกับตัวเอง ก่อนจะรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ ทันใดนั้น กลุ่มสิ่งมีชีวิตลึกลับที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ดวงตาเป็นสีแดงวาววับ ปรากฏตัวขึ้นจากหมอก พวกมันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและเต็มไปด้วยความดุร้าย ศัตรูมาแล้ว พญานาคสีดำคำราม และพ่นเปลวเพลิงสีดำใส่สิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ในขณะที่พญานาคสีทองสร้างเกราะป้องกันรอบตัวการ การต่อสู้ระหว่างการและสิ่งมีชีวิตลึกลับเป็นไปอย่างดุเดือด การใช้พลังของเขาในการต่อสู้ร่วมกับพญานาค แม้จะเป็นครั้งแรกที่เขาต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แท้จริง แต่เขาก็ไม่หวั่นไหว พวกมันคือเงามืดที่ถูกปลุกขึ้นมาเพื่อทำลายสมดุลแห่งโลก พญานาคสีทองอธิบายขณะต่อสู้ และเจ้าคือผู้เดียวที่จะหยุดพวกมันได้ เมื่อการสามารถปราบศัตรูตัวสุดท้ายลงได้ หมอกหนาที่ปกคลุมหมู่บ้านก็ค่อยๆ จางหายเผยให้เห็นร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้น ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มออกมาจากที่ซ่อนด้วยความหวาดกลัวและสับสน ทุกคนปลอดภัยแล้ว การพูดเบาๆ ก่อนที่เขาจะทรุดลงด้วยความเหนื่อยล้า หลังจากพักฟื้น การได้ยินจากผู้เฒ่าหมู่บ้านเกี่ยวกับคำทำนายที่เล่าขานกันมานานเกี่ยวกับ ผู้พิทักษ์แห่งพญานาค ผู้ซึ่งจะต้องต่อสู้กับเงามืดเพื่อรักษาสมดุลของโลก คำทำนายนี้ทำให้การเข้าใจชะตากรรมของเขามากขึ้น ข้าจะไม่ปล่อยให้พวกมันทำลายทุกสิ่ง การประกาศด้วยความมั่นใจ หมู่บ้านกลับมาสู่ความสงบเพียงชั่วครู่ ก่อนที่ฟากฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มอีกครั้ง เสียงคำรามดังสนั่นไปทั่วท้องฟ้า เงามืดที่การและพญานาคเคยเผชิญหน้ากลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พวกมันยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งกว่าที่เคย ถึงเวลาสิ้นสุดแล้ว พญานาคสีทองกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง การยืนอยู่ท่ามกลางพลังงานอันรุนแรงที่พัดกระหน่ำรอบตัวเขา เขาสัมผัสได้ถึงพลังในสายเลือดที่ถูกปลุกขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ มันไม่ใช่เพียงพลังของพญานาค แต่รวมถึงจิตวิญญาณของบรรพบุรุษผู้พิทักษ์แห่งสมดุลโลก การและพญานาคทั้งสองเดินทางไปยัง หน้าผาแห่งการชำระล้าง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นจุดเริ่มต้นและจุดจบของทุกสิ่ง เมื่อพวกเขามาถึง พวกเขาเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่สร้างขึ้นจากเงามืด มันคือ อสูรแห่งความวุ่นวาย ซึ่งเป็นศัตรูตัวสุดท้ายที่พวกเขาต้องปราบ เจ้าต้องระวังให้ดี พลังของมันสามารถทำลายจิตใจเจ้าได้ พญานาคสีดำเตือน การต่อสู้เริ่มขึ้นทันที การใช้พลังทั้งหมดที่เขามี รวมถึงพลังของพญานาคที่ถ่ายทอดให้เขา อสูรแห่งความวุ่นวายโจมตีด้วยพลังที่ไม่อาจคาดเดาได้ แต่การก็ไม่ยอมแพ้ ขาใช้ทั้งความกล้าหาญและสติปัญญาในการต่อสู้ เมื่อการต่อสู้ดำเนินไปถึงจุดวิกฤต การมองเห็นแสงสว่างเล็กๆ ที่แกนกลางของอสูรมันคือ จิตวิญญาณแห่งสมดุล ซึ่งถูกจับกุมไว้และเป็นต้นเหตุที่ทำให้เงามืดแผ่ขยาย นั่นคือเป้าหมายของเรา การตะโกน ก่อนจะกระโจนเข้าสู่ใจกลางของอสูร ในช่วงเวลาสุดท้าย การใช้พลังทั้งหมดของเขาร่วมกับพญานาคทั้งสองเพื่อปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่งสมดุลออกมา พลังที่ถูกปลดปล่อยนั้นแผ่กระจายไปทั่วทุกทิศทาง เงามืดทั้งหมดถูกลบล้าง อสูรแห่งความวุ่นวายสลายไปในแสงสว่าง เมื่อทุกอย่างสงบลง การล้มลงด้วยความเหนื่อยล้า พญานาคสีทองและสีดำเข้ามาอยู่ข้างๆเขา พวกมันกล่าวพร้อมกันว่า เจ้าทำสำเร็จแล้วโลกจะกลับคืนสู่สมดุลอีกครั้ง แต่หน้าที่ของเจ้าจะยังไม่สิ้นสุด เจ้าคือผู้พิทักษ์ที่แท้จริง การยิ้มเล็กน้อยก่อนจะหลับตาลง ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือท้องฟ้าที่กลับมาสดใสและผู้คนในหมู่บ้านที่ยืนมองเขาด้วยความซาบซึ้ง หลังจากการต่อสู้ครั้งสุดท้าย การกลายเป็นตำนานที่ผู้คนเล่าขาน เขาเลือกที่จะอยู่ในหมู่บ้าน ช่วยเหลือผู้คนและปกป้องโลกในฐานะผู้พิทักษ์ แม้จะไม่ได้มีพญานาคเคียงข้างเขาตลอดเวลา แต่เขาก็รู้ว่าพวกมันจะคอยเฝ้าดูเขาอยู่เสมอ และนี่คือเรื่องราวของการ ชายหนุ่มธรรมดาที่กลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งสมดุลโลก ผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อชะตากรรมและต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง